สวัสดีครับ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนี่คือรายการ biz genius รายการที่พาคุณผู้ชมไปดูกลยุทธ์ในการทำธุรกิจและแนวคิดด้านการตลาด เราเจอกันเป็นประจำที่วิทยุจุฬาทุกวันจันทร์ สี่โมงครึ่งแบบนี้ รีรันอีกครั้งหนึ่งวันเสาร์ตอน ห้าโมงครึ่งครับ อยู่กับดรเอกก์ ภทรธนกุลประธานหลักสูตร เอ็ม บี เอ็ม จากจุฬาลงกรณ์ Business School และผมเล็กมนชัย วงศ์กิติไกรวัลผู้ประกาศข่าวจาก ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก วันนี้ครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังและอาจารย์ครับพิเศษจริงๆฮะ
พิเศษมากครับ เป็นวันที่พิเศษในช่วงวิกฤต
อ๋อฮะเราเข้าสู่วิกฤตแล้วเหรอครับเนี่ย
โอ้ยมันเอาอะไรมาดีคุณเล็ก มีคนมาถามว่าช่วงนี้เศรษฐกิจดีไหมโหเอาอะไรมาดี คือวิกฤตจริงๆ มันเป็นเรื่องวิกฤตที่เราไม่ได้เตรียมการไปด้วยล่ะก็โควิด
ครับ
สิบเก้า
อืม
ครับมันห้ามไม่ได้ แล้วก็ไม่มีใครคาดการไว้ และก็ไม่มีใครคาดการได้ว่าจะไปถึงเมื่อไหร่ ก็เป็นช่วงที่เราจะต้องมาดูแลเรื่องของธุรกิจเรามากเป็นพิเศษอย่างยิ่งนะครับ หลายคนโดนแล้ว
ครับ
หลายคนลูกค้าลดลง บางคน ต้นทุนที่อยากจะลด เอ๊ะ พอจะลดจริงๆก็ลดไม่ได้
ครับ
เอ๊ะ เอ๊ะ แล้วแบรนด์ที่เราเคยวางไว้ในแบบหรูหรา ลูกค้าหรูหรา เอาไงดี ต้องลดราคาไหม คือมีคำถามพวกนี้เกิดขึ้นเต็มไปหมด วันนี้ก็ได้โอกาสดีมาก เพราะว่าเราได้กูรูของแบรนด์ระดับประเทศนะครับ มานั่งอยู่ในรายการ biz genius ของเราด้วยพี่ไอดลชัย
ครับ
บุณยะรัตเวชครับ วันนี้พี่ไอกรุณามาอยู่กับเรา แล้วไม่อยู่แค่สัปดาห์นี้ สัปดาห์หน้าพี่ไอจะคุยต่อให้เราด้วย ก็คุยบอกท่านไว้ก่อนเลยว่าต้องติดตามสองสัปดาห์นี้อย่างยิ่ง
ฮะ ครับขอบสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีพี่ไอนะครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ ต้องบอกกันว่าคุณอ่ายนี่ปัจจุบันเป็นผู้บริหารอยู่หลายที่มากและทำธุรกิจในมือหลายตัวด้วยกัน
ครับเป็นท่านประธานของเดนสึวัน อันนี้ชัดเจนนะครับ
ครับ
ก็เป็นบริษัทที่สร้างเรื่องราวดีๆในเรื่องของการสื่อสารและแบรนด์ให้กับบริษัทใหญ่ๆทั่วประเทศ
ฮะ
แต่ว่าพี่ไอเองเนี่ยนอกจากนั้นก็ได้เปิดธุรกิจของตัวเองขึ้นมาหลากหลายมากเลย ผมเนี่ยยิ่งเป็นแฟนคลับพี่ไอ ก็ไปที่ร้านอาหารที่พี่ไอเปิดขึ้นมาชื่อบ้านยาหอม
ครับ
ไปเข้าไปปั๊บก็จะเจออุ๊ยเรื่องของสปา product ก็เก๋ นะครับเอ่อ
อ่า
เรื่องของสินค้าที่เป็นสินค้าแฟชั่นก็เก๋ เดี๋ยวพี่ไอวันนี้คงจะเอามาเล่าสู่กันฟังว่า เอ๊ะ ทำยังไงในช่วงที่เกิดวิกฤตนี้ นอกจากในด้านทฤษฎีแล้ว แล้วสิ่งที่พี่ไอเอาไปใช้แล้วทำอยู่
ฮะ
ยังไงบ้างนะครับ
เริ่มต้นคุยกับคุณไหนก่อนดีกว่า
ครับ
ตอนนี้เราพูดถึงเรื่องวิกฤต วิกฤตแบบนี้เนี่ยเอายอดขายให้มันได้ก่อนแล้วเรายังจำเป็นต้องสร้างแบรนด์อีกเหรอในช่วงที่เกิดความยากลำบากนะฮะคุณไหนว่าไงดี
ผมคิดว่าช่วงที่เป็นวิกฤตเนี่ยเราต้องถือถือโอกาสที่มาตั้งสติใหม่ นะครับจริงๆแล้วในอดีตเนี่ยเวลาไม่ไม่มีช่วงวิกฤตเนี่ยพวกเราจะเหมือนหนูถีบจักรอะทำทำกิจวัตรประจำวันเอาแบบแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเล็กๆน้อยๆทำไปนะครับแล้วจริงๆไม่ยังไม่เคยหันมามองตัวเองชัดๆว่าธุรกิจแบรนด์ของตัวเองเนี่ยที่เราทำอยู่เนี่ยมันใช่จริงหรือเปล่า เคยเคยรู้สึกไหมมันทำด้วย routine อะ
ครับ
ทำด้วยการแล้วก็สั่งมาอย่างเงี้ยทำแบบเนี้ยด้วย statement อันนี้ด้วย positioning อันเนี้ยซึ่งมันอาจจะ work มาห้าปีที่แล้ว ในสถานการณ์ปัจจุบันมันมัน work จริงหรือเปล่ามันมันไม่เคยหยุดหยุดมองตัวเอง
ครับ
นะครับผมคิดว่าในช่วงวิกฤตแบบนี้ตั้งสติเป็นเวลาที่เราทุกคนจะต้องตั้งสติแล้วกลับมาทบทวนตัวเอง ผมใช้ ธรรมะของพระพุทธเจ้าฮะอิทธิบาทสี่เนี่ยเวลาคนจะทำอะไรสำเร็จเนี่ยฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสาใช่ไหมครับฉันทะโอเครักรักที่จะทำก็สนุกสนานพยายามเต็มที่ แต่ถึงเวลาที่ต้องมีจิตตะละ
ครับ
ตั้งสติดีๆเฮ้ยสิ่งที่เราทำทุกวันมันใช่หรือเปล่ามันถูกต้องอาจจะทำไปร้อยอย่างอาจจะถูกครึ่งเดียวนะ เคยเคยตั้งสติไหมแล้วที่สำคัญคือวิมังสามา
ครับ
ครับ
ทบทวน
อืม
แบรนด์ตัวเอง กลยุทธ์แบรนด์ตัวเองว่าเฮ้ยมันมันใช่จริงหรือเปล่าสิ่งที่คิดว่ามันประสบความสำเร็จในอดีตน่ะ มันยังใช่อยู่หรือเปล่า
ไม่ใช่แค่ตั้งสติต้องกลับมาทบทวนด้วยประเด็นนี้สำคัญ
ครับ ใช่ ใช่
คือจริงๆนะครับพี่ใหญ่พี่ใหญ่พูดไว้ว่าหนูถีบจักรอ่ะคนทำธุรกิจอันนี้ชัดเจนมากคือมันถีบจักรทุกวันลูกค้าด่าตรงนั้นไปแก้ตรงนี้หน่อยเอ่อตรงนั้นในวงในบ่นอีกแล้วแก้วงในหน่อยเอ๊ะไลน์แมนไลน์แมนเป็นยังไงเรตติ้งตกทำยังไงคือชีวิต
ใช่
ฮะ
มันวนอย่างเงี้ย
ใช่มันวนอยู่กันแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแล้วลูกค้าหลายองค์กรเนี่ยรู้สึกว่า branding เนี่ยรอได้
อ๋อ
กลยุทธ์แบรนด์รอได้
คือคนจะคิดเหมือนกันหมดก็คือเอายอดขายมาก่อน
อ่าฮะ มาก่อน
ให้มันขายได้แล้วมีเงินเข้ามา
ถูก
การตลาดค่อยตามส่วนแบรนด์ไว้ทีหลังไว้ธุรกิจอยู่ตัวเป็น
เอาไว้ทีหลัง
มี cash cow ก่อนแล้วค่อยทำคำตอบคือไม่ใช่
ไม่ใช่ผมผมคิดว่าไอ้ตัวนี้แหละตัวต้องนิ่งเพราะว่ามันเป็นเข็มทิศให้กับทุกอย่าง branding เนี่ยที่ถูกต้องมันคือตัวเชื่อมระหว่าง business strategy กับ marketing strategy แบรนด์คืออยู่ตรงกลาง brand strategy ต้องนิ่งอยู่ตรงกลางเพราะฉะนั้นเวลาคุณมี business strategy แล้วคุณทำ marketing strategy เลยเนี่ยตัวตนคุณไม่ชัด
อืม
อื ม
what you are ไม่ชัด
อืม
เข้าใจไหมครับมันคือกลยุทธ์ในการขาย
ครับ
กับกลยุทธ์ในการทำคือ marketing
ฮะ
แต่ตัวตนขององค์กรเนี่ยที่คุณจะทำให้ธุรกิจของคุณเป็นมนุษย์คนหนึ่ง มีความเชื่อมีบุคลิกภาพมีนิสัยใจคอมีเรื่องราวเนี่ยยังไม่นิ่งเลย ไปละไปทำ
อืม
marketing strategy ละเพราะฉะนั้น
อืม
marketing ก็ไปเลยเยอะไปหมดเลยแล้วไม่ไม่แน่ใจว่าสิ่งที่
ฮะ
marketing ทำเนี่ยมัน effective แค่ไหนนะครับ
อยากอยากลดราคาก็ลดราคาอยากทำ
อืม
lucky draw ก็ทำ lucky draw นี่ marketing ไงคือพอโยนให้ marketing ปั๊บบอกอยากได้ยอดใช่ไหมเราก็ลดราคาก่อนเสร็จ
ใช่
อ๋อฮะ
แล้วเราก็ทำจับฉลากลด lucky draw คิดทำกิจกรรมแบบซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเอ่อมาสองแถมหนึ่งอะไรเงี้ยทำไปทำมารู้ตัวอีกทีเอ้า
ใช่
ลืมดูแบรนด์ว่าจริงๆอ่ะแบรนด์ของตัวเองอ่ะต้องทำให้ดูมีระดับและหรูหราการทำแบบนี้มันผิดหมดเลยครับแล้ว
เออใช่ใช่ story คุณเป็นอย่างนี้คุณไปทำแบบเป็น win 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 อย่างเงี้ย
ครับ
วันรุ่งขึ้นเขาก็ลืมคุณฮะก็เหมือนคู่แข่งคนหนึ่งใช่ไหมลดราคาใครก็ลดได้
ฮะ อืม
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งใครก็ทำได้แต่ brand story หรือ
ฮะ
brand essence ของตัวคุณเนี่ยคุณไม่ได้เอาไปประกอบในนั้นด้วย
อืมเรื่องนี้ก็เลยก็เลยค่อนข้างสำคัญแล้วก็นำมาสู่คำถามที่น่าจะถามทั้งอาจารย์เอกถามทั้งคุณไอ๋วันนี้แหละเกี่ยวกับเรื่องสิ่งที่คุณไอ๋บอกว่าเจอวิกฤตแบบนี้มันถึงเวลาที่เราควรจะต้องกลับมาทบทวนเราควรจะทบทวนอะไรในมุมมองของการตลาดทบทวนอะไรในมุมมองของการสร้างแบรนด์
ครับ ครับ
อาจารย์เอกก่อนดีไหมครับ
อย่างเอ่ออย่างที่หนึ่งที่อยากจะคุยก่อนที่จะได้ทบทวนเรื่องอะไรกันเนี่ยครับเมื่อกี้ที่คุณเล็กบอกเนี่ยถูกต้องมากเลยคือ
ฮะ
คนจำนวนมากมีความเข้าใจว่าเดี๋ยวทำแบรนด์เนี่ยรอไว้ก่อน คือตอนนี้กำลังต้องเร่งทำยอดก่อน เดี๋ยวรอทำแบรนด์ก่อน แล้วพอถึงเวลาจริงๆ ตอนนี้ว่างอยู่ เนื่องจากว่าลูกค้าไม่ค่อยเข้า
อืม
ก็รู้สึกเสียใจ ก็บอกงั้นยังไม่ทำอะไร ทำแบรนด์รอไว้ก่อน รู้ตัวอีกทีคือยังไม่เคยมีเวลาไหนได้ทำแบรนด์สักที
ด้วยด้วยซ้ำไปนะฮะ
อ๋อฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้พี่ไอ๋มาสะกิดใจทุกคนว่าอย่าอยู่เฉย ในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยถ้ามีเวลาต้องทำงาน ไม่งั้นเนี่ยมันมันไปต่อไม่ได้ งั้นประเด็นแรกคือเรื่องนี้นะครับสิ่งที่อยากจะคุยกับท่านต่อเมื่อเราได้ตัวตนที่ชัดเจน เราได้เข็มทิศที่ชัดเจน ทีนี้เราจะรู้ว่ากิจกรรมอะไรไม่ต้องท
ครับ
ใช่
ำซึ่งตัวนี้ดีมาก เพราะมันช่วยลดต้นทุนในวันที่เราไม่อยากจะมีรายจ่ายเยอะ งั้นทางการตลาดมันจะช่วยเรื่องนี้เลยว่าอ๋ออ๋อกิจกรรมนี้ไม่ใช่แหละอย่าทำ
อ๋อฮะ
ถูก
ลูกค้ากลุ่มนี้ไม่ใช่กลุ่มที่เราควรจับ เราไปสื่อสารกับลูกค้ากลุ่มนี้ทำไมเนี่ยเอาเราไม่ได้จับลูกค้ากลุ่มที่เล่น Twitter นี่ไปลงโฆษณาใน Twitter เยอะมากเลย เงินหายเยอะมาก แล้วผลไม่ค่อยกลับมา การที่เราได้ถอยหลังหนึ่งก้าวแล้วได้ทบทวนเนี่ย ผมว่าวันนี้ต้องมาทบทวนเรื่องต้นทุนที่ไร้ประโยชน์
อืม
ในทางการตลาด เพราะวันนี้เรามีทรัพยากรจำกัดแล้วนะครับเราเล่นแบบสมัยก่อนไม่ได้
ครับ
ลองอันนู้นดี อันนี้ก็ดี อันนั้นก็ใช่
อืม
อันคืออันที่หนึ่งคือเราลบทบทวนต้นทุนที่เคยใช้ แต่มากกว่านั้นคือเราจะต้องทบทวน
ครับ
แผนที่เราเคยวาง
อืม
เพราะวันนี้เนี่ย ตัวสถานการณ์มันเปลี่ยนนี่นา เพราะฉะนั้นเนี่ยแผนที่เราเคยวางไว้ว่าจะทำนู่นทำนั่นทำนี่ต้องมานั่งคิดแล้วล่ะว่าจะเอายังไงดี เรื่องของการตลาดเนี่ยมองในมุมหนึ่ง ถ้าทำได้ถูกต้องมันจะกลายเป็น investment ลงไปปั๊บมันจะเกิดผลงอกเงย
ครับ
มองอีกมุมหนึ่ง ถ้าโยนเข้าไปปั๊บมันไม่เกิดผลงอกเงยกลายเป็นกลายเป็น expense คือกลายเป็นรายจ่ายทันที ก็ต้องต้องระวังเรื่องนี้ให้ดีไม่งั้นเนี่ย
อืม
เราก็จะไม่มีเงินไปจ่ายคนงานของเรา
ครับ ครับ
เราก็จะไม่มีเงินไปจ่ายค่าวัตถุดิบที่จะเอามาผลิตต่อ เราก็จะไม่มีเงินเอาไปจ่ายในการปรับปรุงเรื่องของ facilities ของเรา ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันต้องเอามาคุยกันเรื่องนี้เยอะจริงๆ ถ้ายกคำขึ้นมาสักคำหนึ่งช่วงนี้เป็นช่วงของการตลาดที่ต้องมีสติ เช่นเดียวกับที่พี่ไอ๋บอกคือสติการตลาดสำคัญมากครับ
ครับ กลับมาที่ทางคุณไหนทางอาจารย์เอกชี้ประเด็นไว้ค่อนข้างดี คุณไหนพูดเมื่อกี้นี้บอกว่าอุ้ยเราทำแบรนด์เรามีตัวตนเรามี statement เอ๊ะเวลาเรียนในคลาสพวกแบรนด์ทั่วไปที่บอกว่าเราต้องมี statement ว่าเราเป็นใครทำอะไรเนี่ย แล้วพูดอีก ยี่สิบสามสิบ ปีเดี๋ยวนี้ใช้ไม่ได้แล้วเหรอฮะเราทบทวนอะไรดี
ผม ผมคำว่า revisit แบรนด์ตัวเองเนี่ยนะครับขั้นแรกอะผมอยากให้ทุกคนพยายามเข้าใจก่อนอย่าเข้าใจผิดว่าแบรนด์เนี่ยมันไม่ใช่แค่โลโก้หรือเป็น
ฮะ
statement หนึ่งประโยคเพราะเพราะ คือต้องเข้าใจว่ากลยุทธ์แบรนด์เนี่ยที่เราต้องตั้งสติดูเนี่ยมันมีความลึกของมัน ก่อนที่จะเป็น statement หรือ positioning อะไรก็ตามเนี่ยรากของมันคืออะไรกันแน่นะครับอันที่หนึ่งคือ segmentation กลุ่มเป้าหมายคุณเนี่ยยังใช่อยู่หรือเปล่า กลุ่มเป้าหมายคุณ shift หรือเปล่าปัจจุบันนี้ สอง value proposition ที่คุณเคยภูมิใจนักหนาว่ามัน differentiate น่ะ ในอดีตเนี่ยบัดนี้มันอาจจะไม่ differentiate ละมันกลายเป็น requirement ของ category ละมันไม่ใหม่ละมันไม่ใช่ uniqueness ที่คุณภูมิใจละ อันนี้เดี๋ยวต้องเราต้องคนเนี่ย
ฮะ
ต้องมีสติแล้วต้องไม่เอาอีโก้ตัวเองมาเป็นหลัก
อืม
ถ้าทุกคนมีอีโก้ปั๊บเนี่ยเราจะรู้สึกฉันเก่ง ฉันภูมิ ฉันเคยทำมา ห้า ปี สิบ ปี ฉันจะ follow ตรงนี้ เพราะฉันเคยเป็นยักษ์ใหญ่เป็นเจ้าตลาด
ฮะ
อย่าอย่าคิดอย่างนั้น เพราะว่าหนึ่งมันเปลี่ยนเทรนด์มันเปลี่ยนผู้บริโภคเปลี่ยน revisit ว่ามันใช่อยู่หรือเปล่า differentiation ใช่หรือเปล่า อันเนี้ยเวลาผมทำ dimension ของแบรนด์เนี่ยมันจะมีรายละเอียดมากกว่าแค่โลโก้ชื่อหรือ
ฮะ
statement อะไรบางอย่าง differentiation คืออะไร relevancy คืออะไร brand purpose คุณเกิดมาเพื่ออะไร
อืม
แล้วไอ้ตรงนี้มัน align กับ business strategy หรือเปล่า แล้วมันจะ align กับ marketing ที่มัน action ได้หรือเปล่า
ฮะ
เราต้องวางตรงนี้ฮะครับ
พี่ใหญ่เนี่ยลงไปถึงจริต หรือภาษาอังกฤษใช้คำว่า
อืม
archetype
อือฮึ
อืมอืม
ครับภาษาไทยว่าจริต คือบางคนบอกแบรนด์แล้วไงบอกแบรนด์เนี่ยมันมีความเป็นตัวตนถึงขั้นเข้าใจจริตของมันด้วยนะ
มันมีจริตด้วยเหรอฮะคือจริตนี่คนละอันกับที่คนมักว่าผมว่าดัดจริตคนละอัน
ไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่ดัจจริต spirit
<laughs> เออจริตตอนนี้มันคือยังไงกันแน่
spirit มันคือจิตวิญญาณของแบรนด์เนี่ยคุณจะต้องเห็นแบรนด์ของคุณเนี่ยจากองค์กรเนี่ยให้เป็นมนุษย์คนหนึ่งให้ได้
ฮะ
มนุษย์คนนี้จะต้องมี story ของมัน จะมีธรรมชาติของเขานะครับ แล้วเวลาผมทำแบรนด์ให้แต่ละองค์กรเนี่ยจะมีธรรมชาติ สอง อย่าง อันหนึ่งสะสะท้อนมาจาก differentiation ที่คุณเป็นอยู่ อันอีกอีกอันหนึ่งสะท้อนมาจาก relevancy คือไอ้สิ่งที่จะโดนกลุ่มเป้าหมาย เพราะฉะนั้นจริตหรือ spirit ของแบรนด์เนี่ยมันที่มันทีมีความกลมอะฮะสมมุติคุณเป็นคนนักค้นหา แต่เป็นนักค้นหาที่เซ็กซี่ เข้าใจป่ะมันมันจะมีความกลมอยู่ตรงนี้ หรือเป็นนักปราชญ์ที่มีความเป็นเพื่อน อย่างเงี้ยครับ มันจะมีเหมือนคุณบรรยายธรรมชาติของแบรนด์คุณออกมาเป็นมนุษย์ มากกว่าแค่แบรนด์ personality เพราะแบรนด์ personality เราส่วนใหญ่จะชอบ modern friendly อะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นฉากฉากฉากแล้ว
อ่า
แต่คนในองค์กรไม่รู้จะทำงานอะไรต่อ เพราะยังไม่เข้าใจจิตวิญญาณตัวเองเลย
อืม
นะฮะ
พี่ใหญ่ลงนึกได้ถึงนี่เลยนะการธาตุดินน้ำลมไฟเนี่ย
ครับ
ในตัวแบรนด์
ในตัว
ในตัว
นี่แหละฮะ
แบรนด์
แบรนด์แบรนด์ก็เหมือนคนมีฮวงจุ้ยอ่ะคนนี้มีธาตุไฟนำแสดงว่ามี energy เยอะ
อืม
คนนี้ธาตุไม้นำความคิดเยอะธาตุดินนำมีสาระเยอะธาตุน้ำนำมีอารมณ์เยอะ
ฮะ
หรือธาตุทองนำมีอุดมการณ์เยอะ
อืม
แบรนด์จะต้องมีเป็นมนุษย์แบบนี้ครับ
อ่ะพอมองเป็นคนมาแล้วเนี่ยมุมมองที่มีต่อแบรนด์มันอีกคนละเรื่องเหมือนอีกโลกหนึ่งเลยนะฮะอ่ะที่คุณไหนบอกอย่างหนึ่งคืออ่ะอันเนี้ยคนอาจจะไปติดกับดักความสำเร็จแต่ก่อนบอกว่าอันนี้เราทำแล้ว
อืม ใช่
work กลยุทธ์นี้แล้วดีมากเลยแต่ตอนนี้มันกลายเป็น requirement เบื้องต้นของธุรกิจไปแล้วนี่มีตัวอย่างให้เห็นไหมฮะ
อย่างสมมุติว่า อ่ะสมมุติผมทำแชมพูยี่ห้อหนึ่งนะครับ โอ้โห ฉันมีครีมนวดผมที่บำรุงเส้นผมหรือเข้มข้นเหลือเกิน เดี๋ยวนี้คุณพูดได้ไหมล่ะ
ฮะ
มัน differentiate พอไหมล่ะ ทุกเจ้ามีครีมนวดผมเออแล้วไงทุกคนมีครีมนวดผมหมด
เข้มเข้มข้นแล้วไง
ฮะ
rich หมดหมดเลย หรือยาสีฟันมีฟลูออไรด์เนี่ย
อืมอืม
มันก็ไม่ลมันทุกคนมีฟลูออไรด์แล้ว มันเป็น given ของ industry ไปแล้ว
ฮะ
คุณต้อง revisit อีกรอบหนึ่ง คุณจะงัดไอ้ uniqueness ของคุณออกมาด้วยตัวอะไร
อื
ซึ่งอาจจะไม่ต้องเป็นรูปธรรมก็ได้อาจจะเป็น abstract ขึ้นก็ได้อาจจะเป็น brand belief ก็ได้ อันนี้คือศิลปะการสร้างแบรนด์ต้องทำให้
ครับ
value ที่คุณมีอยู่เนี่ยมันใหญ่ขึ้น
อ่า
แล้วมัน you own ได้คนเดียว
ครับ
ครับ
พี่ไอถือแบรนด์ไว้หลายแบรนด์ แล้วก็ได้ทำเองด้วยนะ คือที่เมื่อกี้ตอนเราเริ่มรายการกันนะครับ
ฮะ
ก็จะมีมีหลาย ๆ อย่างที่พี่ไอทำธุรกิจขึ้นมาเอง แล้วก็ที่หนึ่งที่น่าสนใจมากเลย แล้วก็คุณเล็กกับผมเคยไปคือณดล
อ่า
อืมครับ
ณดลรีสอร์ทที่สระบุรี
ใช่ครับ
ใครผ่านไปผ่านมาหรือว่าใครจะ Google ตอนนี้นอนเนนดอเด็กลอลิงถูกไหมฮะณดลอ่ะไป
ถูกต้องครับ
search ดูแล้วจะเจอ สวยประทับใจบรรยากาศดี
ไอเนี่ยคือ requirement คือ
เออ
อืม
ถ้าบอกว่าของที่ต้องไปเพราะสวยประทับใจบรรยากาศดี คือรีสอร์ทที่ไหนก็มี
อืม
ติดน้ำตกก็ยังเป็น requirement อ๋อเหรอฮะ
ใช่ เป็น requirement ติดทะเลติดเอ่อ location ที่สวยงาม มันเป็น requirement ห้องสวย มีสระว่ายน้ำ มีห้องสัมมนา ผมว่าเป็น requirement นะแต่
อ่างจากุซี่นี่ก็ธรรมดาไปเลย
มันธรรมดา
ธรรมดาไปแล้ว ทีวีจอแบนมีสปาธรรมดาไปแล้ว
ฮะ
แต่สามสิบ ปีที่แล้วคือมันคือ differentiation
ครับ สามสิบ ปีใช่ สามสิบปีที่แล้วมันเก๋แล้วเดี๋ยวนี้ไม่ใช่
วันนี้ไม่ใช่ ครับ
แล้ววันนี้คุณไหนปรับตัวกับณดลยังไงดีในวันที่
ละ
requirement เปลี่ยนและอีกอย่างหนึ่งคือตอนนี้เกิดวิกฤตด้วยโดยเฉพาะภาคของการท่องเที่ยว
อืม
เอาตั้งแต่วันแรกที่เปิดนะสิบปีละนะครับผมคิดว่าเราก็เป็นนักสร้างแบรนด์เราต้องหา differentiation ให้กับณดลให้ได้ ซึ่งเราก็ไม่ยอมให้มันเป็น requirement อยู่แล้วนะครับผมคิดว่าผมผมตั้งคอนเซปต์ว่าณดลคือ sanctuary treasure เป็นที่หลบภัยที่เต็มไปด้วยสินทรัพย์
อืม
ไอ้สินทรัพย์ที่ผมว่าเนี่ยมันคือสินทรัพย์ของศิลปะวัฒนธรรม คือผมพยายามจะให้ทุกมุมเนี่ยเล่า story ของ art ของเอเชียหมดเลยอะ คือไม่ใช่คุณมาแค่พักห้องสวย แต่งเป็นแบบไทยจีนฝรั่งอะไรเงี้ย แต่คุณได้ story ทุกมุมอะนะครับ story อันนี้ก็คือ treasure อันหนึ่ง แล้ว treasure บังเอิญมาอยู่ริมน้ำตกด้วย ผมผมใช้คำว่า treasure ให้เป็น เหมือนเป็นอะไรอะ เป็น differentiation ของณดลไม่ใช่ห้องพักสวย หรูหราราคาดี ถูกไหมครับ แต่ relevancy เขาจะได้อะไร เขาจะได้ sanctuary เขาจะได้ที่หลบภัย เพราะสองชั่วโมงจากกรุงเทพ ทุกวันนี้คนกรุงเทพนะเป็น target กลุ่มเป้าหมายหลัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ต่างชาติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์คนคนกรุงเทพก็อยากจะเป็นหาหลุมหลบภัยง่ายๆ อย่างนี้ช่วงนี้อากาศเป็นพิษ หรืออะไรก็ตามใช่ไหมเขาสองชั่วโมงเขา escape อะไปสู่บ้านอันหนึ่งที่เขาจะมาหลบหลบลี้อะฮะแล้วก็เขาซึมซับ treasure ต่างๆไม่ใช่แค่น้ำตก
อืม
หรือ
ฮะ
ทิวทัศน์สวยงาม แต่มันมี story อะไรให้กับเป็นแรงบันดาลใจด้วย อันนี้คือรากของมันตั้งแต่วันแรกที่ผมสร้างเนี่ยแล้วผมมันต้องมาจาก
อืม
brand purpose นะทำไมผมต้องสร้าง ไม่ใช่ผมอยากรวย
อืม
แต่ผมอยากจะแชร์ไอ้วัฒนธรรมการเป็นอยู่แบบไทยที่เก๋
อืม
และไม่เชย อย่างนี้เป็นต้น
เนี่ยคุณเล็กกับผมเนี่ยไปมาก็จะได้อารมณ์เดียวกับที่พี่ไอ๋พูดเมื่อกี้คือ
ฮะ
ครับ
คือในฐานะคนที่เป็นลูกค้าเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าจริงๆแล้วทางณดลเองเขาวางไว้ว่า Sanctuary Treasure แต่รู้สึกว่ามุมไหนเนี่ยมันก็มี
อืม
มุมมองศิลปะที่มีคุณค่ามากเลย
อืม
ครับ
โอ้
อืม
ที่จริงของพี่ไอ๋ก็เยอะด้วยแหละก็คือ
ฮะฮะ
สมบัติบ้าเยอะ
<laughs> สมบัติเยอะแล้วก็สวยงามคือตรงนั้นก็สวยตรงนี้ก็สวยนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าเรารู้เลยว่าเอ๊ะถ้าใครชวนไปณดลเนี่ยทางที่เคยไปแล้วเนี่ยก็อยากไปอีก
อืม
ไม่รู้เป็นไรแต่ว่าไปแล้วรู้สึกว่ามันได้หลบออกจากกรุงเทพ
ฮะ
ไปทำอะไรไม่รู้ที่มันจะได้สบายใจแล้วก็รู้สึกว่ากลับมาด้วยความรุ่มรวยของความรู้สึกมันก็เลยออกมาเป็นใช่เลยครับ
อ่า
ใช่ไหม
Sanctuary Treasure
ฮะ
แบรนด์มันคือ perception ของคน
ฮะ
แบรนด์ก็คือสิ่งที่คนเขาพูดถึงเราโดยที่เราไม่ต้องอยู่ตรงนั้น อย่างอาจารย์เอกก็พูดมาเองใช่ไหมครับผมคิดว่ามันเกิดจาก
อืม
story doing ของแบรนด์ ผม believe ในไม่ใช่แค่
อืม
storytelling นะ เราต้องดูให้เขาเห็นนะ คือผมอยากพูดว่า story sanctuary treasure ใช่ไหมครับ แต่ผมพิสูจน์ให้เห็นจากทุกประสบการณ์
อ๋อฮะ
จากการที่มันมีตรงนี้ทำไมต้องแต่งแบบนี้ทำไมต้องมีร้านอาหารตรงนี้ทำไมต้องมีสปาทำไมต้องมีห้องสัมมนาเนี่ยมัน story doing อ่ะเอาสิ่งที่เราอยากจะพูดเนี่ย พิสูจน์ให้เห็น
อ๋ออันนี้ดีเพราะว่า
ครับ
ครับ
ตอนนี้นักการตลาดชอบพูด storytelling telling telling telling
ไม่พอ
doing
สำคัญ
อ่าอันนี้คือคือหลักคิดที่น่าสนใจและมองในมุมการตลาดนะครับอาจารย์อาจารย์ก็สอน Service Marketing มา ยิ่งนะตอนนี้เนี่ยคนน่าจะบ่นพอสมควรเลยกับเรื่องของโรงแรมหลายโรงแรมก็อาจจะชะงักงันหรือว่าคนในภาคการบริการเนี่ย นักท่องเที่ยวจู่ๆก็หายไปแล้วภาคการโรงแรมมันจะยังไงดีฮะอาจารย์
เอ่อนักการตลาดเวลาเราคุยเราคุยเรื่องของลูกค้ากลุ่มเป้าหมายก่อนงั้นวันนี้เนี่ยพอถึงเวลามันมีปัญหาเรื่องของกลุ่มเป้าหมายบางกลุ่ม
ฮะ
ซึ่งท่านดึงออกมาไม่ได้คือถ้าจับคนจีนอยู่เนี่ยนะครับคือดึงออกมาไม่ได้อยู่แล้วออกจากบ้านยังออกมาไม่ได้เลยจะดึงขึ้นเครื่องบินยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างของพี่ไอ๋เนี่ยโชคดีหน่อยตรงที่ว่าพี่ไอ๋วางไว้ว่าเป็นกลุ่มลูกค้า
อืม
local ก็คือคนกรุงเทพแต่ต้นแปดสิบเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นความสบายวันนี้เนี่ยหลายคนโดนประเด็นนี้ก็คือก็คือว่าวางกลุ่มเป้าหมายไว้เป็นต่างชาติอย่างเช่นห้างสรรพสินค้าหลายๆที่ร้านค้าบางแห่งเนี่ยคนญี่ปุ่นคนจีนเดินเพียบเลยร้านอาหารบางแห่งเนี่ยจับแต่จีนเมนูในภาษาไทยยังหาไม่เจอเลย
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ครับอืม อืม
วันนี้ท่านต้องทำใจถอยหลังก้าวใหญ่แล้วอาจจะต้องคิดเรื่องของกลุ่มเป้าหมายให้ชัดว่า
อ้าว
ถูก
ใครที่ท่านดึงออกมาจากบ้านได้
ถูก
อืมครับ
อย่างวิกฤตตอนนี้อย่างณดลที่เจอนี่ทุกคนรู้หรือไม่คนไม่ค่อยอยากออกไปไหนใช่ไหมครับโชคดีที่ผมจับคนไทยผมผมก็เลยต้องพูดกับเขาว่า ไม่ต้องเที่ยวเมืองนอกหรอกมาเที่ยวเมืองไทยเถอะ มาฟอกปอดกัน
ครับ
คือเราก็ต้องจับคนไทยให้ชัดกลยุทธ์ในการจับต่างชาติยุโรปจีนอะไรเงี้ยหยุดไปก่อน
อืม
ทำไปก็ไม่มีประโยชน์เสียพลังงาน
อืม
อืม
แล้วก็จับคนไทยและเป็นคนไทยระดับกลางด้วย
ครับ
ทำไงให้เขาลุกขึ้นมาออกจากบ้านมาเที่ยวจากความที่เขาเครียด
อืมอืม
โควิดบ้าง อากาศไม่ดีบ้างอะไรบ้างใช่ไหมครับและสองชั่วโมงนี้จากกรุงเทพเนี่ยแล้วมาอยู่ในที่ที่มันปลอดภัยอ่ะเราก็ต้องพูดตรงนี้แล้วราคาเราก็ลดให้กระหน่ำไม่ไม่อย่างที่เขาไม่เคยเจอมาก่อน
ครับ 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 อืม
อย่างนี้เป็นต้นนะอืม
ต้องทำใจนิดนึงในเรื่องของราคาปกติเราจะไม่ค่อยใช้ประเด็นเรื่องของราคาในการทำการตลาดครับแต่ว่าวันนี้เป็นวันที่เราต้องทำใจเรื่องของการใช้เครื่องมือราคาเพราะว่ามันเหมือนการยิงการยิงราคาเหมือนยิงปืนใหญ่
อืม
คือมันได้ผล แต่มันอาจจะทำลายบางอย่างไปหน่อย มันไม่เหมือนกับยิงปืนแบบเป็น sniper ยิงยิงทีละคนทีละคนอย่างเงี้ยแต่ว่า วันนี้อาจจำเป็นต้องเข็นออกมาใช้เหมือนกัน อย่างที่พี่ไอ๋บอกอะในวันที่เราต้องเข็นออกมาใช้เนี่ยมันก็ต้องเข็นออกมาใช้
ครับ
ถูกแต่มันอยู่ที่
ครับ
storytelling ด้วยนะ การที่เราเราบอกไม่ใช่ลดกระหน่ำ summer sale นะ
ครับ
เพราะเราอยากให้คนไทยเนี่ยมาแก้เครียดอะไรเงี้ยคือ
อ่า
เป็น reward ในช่วงวิกฤตแบบนี้อะไรเงี้ยเราเอาต้อง story doing กับ telling เนี่ยผสมกัน
อันนี้น่าสนใจขยายความกันอีกสักนิดหนึ่งสิครับทั้งสองท่าน
ครับ ครับ
เวลาที่จะทำ sales promotion แล้วรู้สึกว่าอุ๊ยของขายไม่ดีวิกฤตเยอะ มันมีวิธีการเล่ายังไงให้เขายังรู้สึกว่าแบรนด์เรายังมีคุณค่า ไม่ใช่ของราคาถูกแล้วก็มันมันดีกับเขาอะ
ครับ อย่างเรื่องราวที่พี่ไอ๋เล่าเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีมากเลย คือในทางการจะยิง sales promotion ที่ดีเนี่ยครับต้องอยู่ในใจสองอย่าง อย่างที่หนึ่งคือต้องเป็นเหตุผลซึ่งเป็นประโยชน์เขา ไม่ใช่อยู่ดีอยากลดก็ลด
ใช่
อย่างเช่นแบบเราลดราคาเพราะ เอ่อเป็นวันเกิดเรา อันนี้มันเป็นเหตุผลที่ไม่ค่อยดี
อืม
<laughs> วันนี้ครบรอบวันเกิดเจ้าของ
แล้ว เออใช่
<laughs> อ่ามาเร็ว
คนก็จะเออเออเอองงงอย่างที่สองคือเออแล้วนอกจากนั้นบางคนไปกันใหญ่คือลดราคาเพราะว่าจริงๆต้นทุนถูกก็เลยมาลดให้ลูกค้าก็จะบอกว่าอ้าวเฮ้ยแล้วที่เคยซื้อมาตลอดเนี่ยที่ต้นทุนถูกแล้วขายแพงกับเราทำไม
แล้วไง
เขาจะไม่ชอบเรางั้นต้องเป็นประโยชน์เขาอย่างเช่นที่พี่ไอ๋บอกเนี่ยอันนี้ใช่เลยตามหลักการคือต้องบอกเขาว่าช่วงนี้เรารู้ทุกคนลำบาก
อืม
แล้วก็มากกว่านั้นคือเครียด
อืม
อีกอย่างหนึ่งก็คืออยากหาที่ที่จะได้หลบจากควันหลบจากอะไรที่มันเป็นมลพิษเนี่ยอ่ะก็
อืม
อืม
ถือโอกาสให้คุณค่าบางอย่างคืนแก่ท่าน
เออ คืนอะไร
ครับ
นะฮะ
อย่างนี้ครับ
อันที่อันที่สองคือต้องพูดให้ชัดว่าพิเศษจริงๆเพราะว่ามีช่วงเวลาเท่านี้เท่านั้น
เท่านี้เท่านั้น
อ่าฮะ
ไม่ใช่ตลอดปีนะ
ฮะ
ครับ
อะไรอย่างนี้เป็นต้นแล้วต้องพูดในภาษาที่เป็นจริตของเรา
ครับ
อ๋อฮะ
จริตจนจะ
ครับ
อันนี้สำคัญเลย
ใช่ไม่ใช่แบบลดลดกระหน่ำอย่างนี้
ไม่ใช่จู่ๆเคยพูดเรียบร้อยสร้างแบรนด์ดูหรูหราแล้วก็เรียกเข้ามาเงี้ยไม่ใช่
ใช่ เออเล่นเข้ามาอย่างนี้ไม่ได้เพราะเราเราที่อย่าง archetype แบบณดลเนี่ยเป็นเป็น caretaker กับ enchanter เป็น caretaker เป็นคนใจดีเป็นคนดูแลเหมือนคุณแม่คุณพ่อที่ดูแลคนมาเยี่ยมบ้านแต่เป็นคนมีเสน่ห์ด้วยนะเข้าใจไหมครับมันก็ต้องพูดด้วยภาษาแบบแบบเราอะ
ครับ อืมตัวนี้
อืม
เข้าใจไหมฮะไม่ใช่ตัวตลกมาพูดอะไรอย่างนี้
สำคัญ
อืมอืมอืม
หรือไม่ใช่นักปราชญ์มาจากไหนมาพูดอย่างเงี้ยครับอืมอืม
เราจะไม่บอกหน้าที่ทองหน้าที่ทองหน้าที่ทองอันนี้ไม่ใช่
เนอไม่ได้อ่า
อืม
เรา
คือไม่ว่าจะทำ sales promotion หรืออะไรเนี่ยจริตทุกๆก้าวเนี่ยยังจะต้องเป็นเราเสมอ
ใช่จิตวิญญาณต้องไปเสมอเพราะฉะนั้นไอ้พี่ผลถึงบอกว่าการ
ฮะ
revisit brand platform ให้ชัดว่าคุณเป็นใครกันแน่เนี่ยมันมีประโยชน์มากมหาศาลจริงๆมันไม่ใช่ช่วงวิกฤตนี้เท่านั้นนะมันมีประโยชน์กับทุก step ในชีวิต
ฮะ
ทำให้คุณสตาร์ทอย่างมีสติอะครับ
อืมแล้วองค์กรต้องทำบ่อยแค่ไหนครับ
จริงๆถ้าตอนที่ผมทำที่แต่ละองค์กรเนี่ยทุกห้าปีต้อง revisit นะ คือการกลยุทธ์แบรนด์อันหนึ่งมันต้องใช้เวลากับมันไม่ใช่ปีเดียวเปลี่ยนอย่างเงี้ยยังไม่ทันทำอะไรคนยังไม่ perceive เลยเปลี่ยนละนะครับ
เร็วไปก็ไม่ได้
เร็วไปก็ไม่ได้นานไปก็ไม่ไม่ไม่ทันสมัย เพราะว่ามันแบรนด์มันคือ evolution อ่ะคุณจะต้อง evolve ให้ทันยุคทันบริบทที่มันเปลี่ยนไป ไม่ใช่ภูมิใจไหมฉันจะเป็นอย่างนี้ฉันจะเป็นตลอดชีวิต บางทีอ่ะอย่างที่ผมทำ differentiation บางที energize มัน differentiation เดิมมันดีอยู่แล้ว แต่ใส่ energy เข้าไป เพื่อมันก็ให้มันให้มันไปต่อได้
ฮะ
หรือ relevancy ที่เคยเป็นอยู่มันไม่ใช่แล้วนะ
อืม ฮะ
แบบนี้ไม่ใช่แล้วมันมัน shift ไปแล้ว target มัน shift ไปแล้ว มันต้องเปลี่ยน relevancy แล้วอย่างนี้เป็นต้นน่ะ
อืม
พี่ไอพูดเรื่องของ
ต้องหัน
differentiation กับ relevancy เยอะมากในวันนี้ แต่ว่าเรื่องนี้สำคัญ เพราะว่าคนทั่วไปเวลาทำแบรนด์เนี่ยครับจะมีความเข้าใจว่าต้องทำให้ต่าง
ฮะเอ
อืม
อาร์ ก็ต้องต่างต้องไม่เหมือนใครไปจนถึงร้านยำบางร้านก็ใช้ชื่อที่อาจจะสองแง่สองง่ามเพราะว่ามันต่างดี
ต่างอืม ใช่
ต่างดีแต่ว่า
แม้จะเป็นเชิงลบก็ตาม
แต่มันไม่ relevant
มันไม่ relevant นะ มันคือ relevant differentiation ต้อง differentiation ที่ relevant กับกลุ่มเป้าหมายหลักด้วย
อ่าโอ้โหอันนี้สุดยอด
อันเนี้ยอันนี้คือรากของแบรนด์จริงๆ แล้วคุณ revisit หรือยัง
อืม
ช่วงนี้อ่ะตั้งสติเลยไหม
ฮะ
อย่าเพิ่งเป็นหนูถีบจักร <laughs> กลับมาตรงนี้ไม่ต้องไล่พนักงานออกด้วยซ้ำไปช่วยกัน
ฮะ
ครับ
ช่วยกันมา revisit เนี่ย เขาเรียกว่า brand assessment คือประเมินประเมินตัวเองให้ชัดนะครับว่า หนึ่ง business strategy marketing strategy brand strategy มัน align กันหรือเปล่า
อืมฮะ
บางทีที่ผมเคยเจอไม่ align กันเลย
ครับ
ต่างคนต่างทำ
อืม
มันเป็นสามก้อนอยู่อย่างเงี้ยฮะอันนี้
ฮะ
ฝ่ายกลยุทธ์ก็ชอบทำกลยุทธ์องค์กร
ผิดละ เออใช่
ฮะ
ฝ่ายฝ่ายสื่อสารแล้วก็ฝ่ายแบรนด์ก็ทำกลยุทธ์แบรนด์ของตัวเอง
ก็ ใช่
ฮะ
ฝ่ายการตลาดเราเองก็นั่งทำกลยุทธ์การตลาดรู้ตัวอีกทีเปิดออกมาตกใจ
อันนี้เจอบ่อยมากและหลายองค์กรก็เป็นบางทีคือบางองค์กรทำ
คนละทิศเลย เจอบ่อย
Product ซ้ำๆกัน
ถูก
ฮะอย่างนี้ถ้าถ้าเป็นไปตามที่คุณไหนว่าการที่แต่ละส่วนเนี่ยมันไปในทิศทางเดียวกันมันจะดีกับธุรกิจยังไงในมุมการตลาด
เอ่ออย่างที่หนึ่งคือลูกค้ารู้สึกว่าตัวเองเนี่ย ชัดเจนขึ้นเข้าใจ องค์กรของเราได้มากขึ้นแบรนด์ของเราได้มากขึ้นถึงเวลาปั๊บเขาจะตัดสินใจซื้อของนี้จะ pop up ขึ้นมาในหัวเขาก่อน
อืม
ครับอันที่สองก็คือท่านจะลดต้นทุนได้เยอะ
ถูก
ไอ้เรื่องของการได้ลูกค้ามาก็เรื่องหนึ่งอีกอย่างหนึ่งคือเราเนี่ยจะลดต้นทุนได้เยอะเป็นประโยชน์ทั้งลูกค้าเป็นประโยชน์ทั้งเราอย่างอันนี้ไม่เกี่ยวเอาออก Product นี้ซ้ำกัน ซ้ำกันทำไมวะมีอย่างเดียวก็พอแล้วอย่างนี้เป็นต้นโฆษณาตัวนี้ไม่ได้เป็นเรายิงออกไปก็เปลืองเปล่าๆไม่ต้องโฆษณา
ใช่
เอ่ออันนี้ใช่ทำทำแล้วทำได้เต็มที่งั้นมันก็จะเกิดประโยชน์ในฝั่งของตัวท่านเองงั้นประโยชน์ลูกค้าก็เกิดประโยชน์ตัวท่านเองก็เกิดเวลาที่แบรนด์ดีมันก็ดีอย่างเงี้ยครับ
ครับ อ่าครับ
ครับเพราะเข็มทิศมันชัด
ครับสุดท้ายมาที่คุณไหนก่อนที่จะจบรายการไปสั้นๆนิดหนึ่งมองประเทศไทยตอนนี้ที่เจอกับภาวะ หลายๆอย่างที่โอ้ถาโถมน่าดูรวมไปถึงวิกฤตในตอนนี้เนี่ยมองประเทศไทยเป็นแบรนด์ประเทศไทยเป็นสักคนหนึ่งอย่างที่คุณไหนพูด คนคนนี้ตอนนี้ควรจะทำยังไงดีฮะแต่งหน้าทาปากเปลี่ยนทรงผมใหม่ออกไปวิ่งหรือยังไงดีทำยังไงดี
ผมว่าเป็นเวลาที่ประเทศไทยจะต้อง invest ในสิ่งที่ถูกต้อง บางทีเราไป invest ในสิ่งที่ไม่จำเป็น อย่างที่อาจารย์เอกพูดเมื่อกี้คือมันมีหลายทรัพยากรเนี่ยบางทีกระจายไปสิ่งที่ควรทำก่อน หรือเป็น invest ที่ matter กับคนคนไทยโดยรวมเนี่ยคุณได้ invest ตรงนี้หนักแน่นพอหรือยังผมคิดว่าประเทศไทยต้องหันมามองตัวเองว่า คุณ เกิดมาเพื่ออะไร ตอนนี้ในสถานการณ์นี้คุณจะเป็นใคร แล้วคุณจะ invest ให้ถูกเป้า และสุดท้ายมันจะเกิด effectiveness อย่างที่ประเทศไทยอยากจะเป็น
อืม
ครับ
ครับ
ผมว่ามันมีคำสำคัญอยู่สองเรื่องที่โบราณเขาสอนไว้สุดท้ายแล้วถึงแม้ว่าจะเป็นคำโบราณแต่ก็ทันสมัยมากอย่างหนึ่งคือถ้าใครตาบอดคลำช้างมานานวันนี้ฟังแล้วเนี่ยท่านจะได้ตั้งสติและจะได้รู้ว่าจริงๆช้างมันเป็นยังไงอย่างที่สองคือใครที่ขายผ้าเอาหน้ารอดมานานคือทำงานไปวันๆเป็นหนูถีบจักรเนี่ยวันนี้เนี่ยจะได้กลับมาเห็นแผนที่แล้วก็เข็มทิศในการทำธุรกิจจริงๆสักทีครับ
อืม ครับ นี่แหละครับการทำการตลาดและการสร้างแบรนด์ในยุคที่เราเจอกับวิกฤตแบบนี้วันนี้ขอบคุณคุณไอ๋รณชัยนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
นี่คือ biz genius เทปนี้สัปดาห์นี้นะครับคุณไอ๋ยังอยู่กับเราสัปดาห์หน้าด้วยวันนี้ผมคุณไอ๋และอาจารย์เอกลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ